สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดบ้านขามน้อยนะท่านผู้ชม เรามาขอโชคขอลาภแทนท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็มาสายนิดนึงนะท่านผู้ชม เวลาขณะนี้ก็4 โมงกว่าแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาสายนิดนึงนะท่านผู้ชมเพราะแอดมินก็มัวแต่ ยุ่งยุ่งอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ งานเยอะนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้เนาะแอดมินก็เลยต้องมาสายนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขนะท่านผู้ชม น่ารักไหมท่านผู้ชม ไปละไปละ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆที่นี่กันก่อนนะท่านผู้ชม สถานที่ร่มรื่นนะท่านผู้ชมเนาะ มีไก่มีหมานะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม บรรยากาศดีนะท่านผู้ชมเนาะ มีต้นไม้เยอะแยะน่านอนนะท่านผู้ชม บรรยากาศก็เงียบนะท่านผู้ชมเนาะเงียบสงบงบนะท่านผู้ชม วันนี้จะพูดผิดพูดถูกอยู่เรื่อยนะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวไปดูตัวเลขด้วยกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะก็ไม่เป็นการเสียเวลานะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทองช่วยเขียนตัวเลขให้เห็นชัดเจนด้วยนะแม่เนาะ ขอ2ตัวตรงๆดีกว่าเนาะแม่เนาะวันนี้เนาะเลขท้าย2ตัวเดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ เห็นตัวไหนก็ เห็นไหมท่านผู้ชม ตัวเลขเห็นแล้วเนาะเลข5ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะท่านผู้ชม เลข5อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหม ปลายมือแอดมินเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชม5อะไรท่านผู้ชม แต่เลข5ชัดอยู่เนาะ เดี๋ยวนะแอดมินลองดูด้วยตาเปล่ากันนะท่านผู้ชม เลข3ใช่ไหมนี่ อ๋อ เป็นเลข3นะท่านผู้ชม3553นะท่านผู้ชมนะตัวเลขใหญ่เนาะชัดเจนไหมท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม3553นะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขชัดเจนเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปด้วยนะท่านผู้ชม ตัวเลขก็เห็นอย่างรวดเร็วนะท่านผู้ชมนะเห็นเร็วมากเลยนะท่านผู้ชม แม่ตะเคียนทองท่านก็ให้เร็วมากนะท่านผู้ชมดีจริงๆเลยนะท่านผู้ชม รูปแป๊บเดียวก็ขึ้นเลยนะท่านผู้ชม3553เนาะเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยในงวดประจำวันที่16/11/63นะท่านผู้ชมเนาะ3553นะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขชัดเจนนะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ก่อนนะท่านผู้ชม ตัวเลขก็เพื่อเป็นแนวทางในงวดนี้เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขโดย แอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม ตัวเลขสวยๆจากช่องของเราเนาะ3553นะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะตัวใหญ่ชัดเจนดีนะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องของเราด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ กับช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม นี่คือภาพบรรยากาศสวยๆที่วัดขามน้อยนะท่านผู้ชมเนาะ ขอพูดลาวได้ไหมท่านผู้ชม <laughs> ขอพูดลาวหน่อยนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับเด้อ สำหรับช่องคนส่องเลขเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะคนที่เขามาเบิงนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทั้งช่องคนส่องเลขนำเด้อท่านผู้ชมเนาะ ก็พูดก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะแต่ก็พอฟังได้นะท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะสำหรับช่องคนส่องเลข โดยแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็ขอกราบขอบคุณทุกๆคนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของแอดมินเนาะ แล้วก็ ซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ